โยโย่ก็ต้องขอสวัสดีวัยรุ่นติดเกมทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม GTA V บุ้มก็ดีเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับตัวละครเชร็คนั่นเองนะครับผมยักษ์เขียวจอมพลังนั่นเองนะครับผมผมชอบมากนะผมการ์ตูนเรื่องนี้ผมชอบตอนที่แบบตอนไหนวะตอนที่แบบมันสู้ร่วมกับไอรอนแมนกับกัปตันอเมริกานะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  มึงผิดเรื่องปะเนี่ยนั่นมันเดอะฮัก <laughs> เอาเหรอก็เห็นเขียวๆเหมือนกันนึกว่าเดอะฮักไม่ใช่เหรอเนี่ย <laughs> นี่มันคนละเรื่องกันเลยปะ <laughs> ล้อเล่นเขาเล่นครับผมก็เป็นการ์ตูนเรื่องนึงครับผมที่แบบผมชอบมากนะครับผมเรื่องเชร็คนั่นเองนะครับผมวันนี้ผมก็จะพามันมาเล่นในเกม GTA V ดูนะครับผมจะโหดจะมันแค่ไหนไปชมกันเลยผมก่อนที่ชมคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมตามคลิปต่อๆด้วยนะครับไปชมกันเลยไป
A few moments later.
นี่มันสู้กับเดอะฮักไหวปะเนี่ย <laughs> ว่ะ น่าใจมันสู้กับเดอะฮักดูนะผม แต่ว่าตัวตัวเล็กมันโคตรน่ารักเลยว่ะถ้ายักษ์แบบหน้าตาแบบนี้ผมก็ไม่ค่อยจะกลัวนะ <laughs> ยักษ์อะไรทำไมน่ารักจัง โอ้ยคนเขาทำอะไรกันนะ โอ้ตรงนี้คนเยอะชิบหายเลย โอ้ยคนก็กลัวอะไรกันเนี่ย ผมก็น่ารักอยู่นะทำไมกลัวอะไรกัน ผมออกจะน่ารักจะตาย เฮ้ย โอ้ยคนเขากลัวผมว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหมึงไม่กลัวกูเลยเหรอคนอื่นเขากลัวแต่มึงไม่กลัวกู บังอาจมากนัก ไม่ ไม่กลัว อุ้ยทำไมโยนบอลจังวะโอ้โหยังไม่ทันไรเลยติดดาวแล้วเอ้ยเดี๋ยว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 มีคนจะชกกับยักษ์เอ้ยมาเอาอะไรคิดเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรู้จักผมปะเนี่ยโอ้ย ไอ้เหี้ยชกเองล้มเอง อ่าให้ชกให้ชกยืนให้ชก กูขอชกหมัดเดียวคืนนะ ต่อยมาเลยต่อยมาเต็มที่โอ้โหคันคันครับพี่ชายโอ้โหทำอะไรเนี่ยโอ้โหคันคัน ต่อยพุงกูดิโอ้ยเดี๋ยวคันโอ้ มาขอชกคืนหน่อยนะ ชกคืนหน่อยนะ หมัดเดียวจอดรู้จักปะ อะไรของมึงเนี่ย ที่ผมมาดีๆนะเนี่ย โอ้โหนี่มันโลกสมจริงเลยว่ะโอ้นี่กูอยู่ไหนเนี่ยดินแดนอะไรกันเนี่ย แล้วแล้วไอ้เจ้าลาตัวตัวที่มันเป็นลามันชื่ออะไรวะผมจำไม่ได้ฮอกกี้เหรอวะ เฮ้ยผมจำไม่ได้นะ อุ้ยโอ้ ตำรวจมาเฮ้ย ผมทำอะไรผิดเนี่ยเขามาต่อยผมก่อนนะคุณตำรวจ เฮ้ยผมทำอะไรผิดคุณตำรวจครับ เฮ้ยเข้าร้านสักลายดิ ยักษ์สักลายได้ปะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหผมไม่ได้ทำอะไรมาผมก็โดนจับซะงั้น วิ่งหนีดีครับโอ้โห <laughs> ถ้าตามทันก็มานะ หืม ผมไม่ได้ทำอะไรผิดผมไม่ยอมรับความผิดหรอกอืมกระทืบรถไปเลย อะไรครับคุณตำรวจผมทำอะไรผิดผมทำอะไรผิด <laughs> ผมทำอะไรผิดอุ้ยวีไซเฮ้ย มึงจะเกินไปปะเนี่ยโอ้ย โอ้เจ็บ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 อะไรครับโอ้โหตำรวจโอ้ตำรวจสมัยนี้เล่นวิไซ เกินไปเกินไปอุ้ยตำรวจผู้หญิงด้วยโอ้โห ผู้หญิง เจอนี่หน่อยเจอนี่หน่อย <laughs> ทุบท่านี้โอ้โหสงสัยร่างแหลกไปแล้ว อุ้ยใครยิงวะ อะไรครับ โอ้ยเดี๋ยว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 จับผิดจับผิด เอามามา ไหนๆก็ได้ไหนแหละ กูรู้จักเชร็คไหมอืม ผมทำอะไรผิดเนี่ยอยู่ดีก็มาโจมตีผมเฮ้ยเฮ้ย ผมต้องการจะกลับโลกของผมนะเฮ้ย โอ้ยใจเย็นครับโอ้ยโอ้ย อะไรอะไรยิงผมทำไม ผมต้องการกลับโลกของผม อืม มาดิมาดิ ใครจะสู้อะมาดิ ทุบด้วยตำรวจไปเลย เฮ้ยจะเกิดไปเลยอือ มาดิ ยิงมา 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 ยิงมาโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปืนปืนปืน เป็นยักษ์ต้องไม่ถือปืน โอ้ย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 มันทำไมเล่นหนักจังวะ โอ้ยโอ้ยเจ็บนะเจ็บนะ เจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะท่าตบยุง <laughs> โดนท่าตบยุงหน่อย โอ้ยมันไม่เข็ดมันไม่ เข็ดหรือ โอ้ทำอะไรผิดเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเพื่อน ใจเย็นกระทืบโอ้ยกด มากูกลายร่างแล้วตัวเขียววึมเลย <laughs> สงสัยโกรธใครมาอืม มาดิ มาดิคุณตำรวจมาดิคุณตำรวจ มาดิคุณตำรวจ มาดิ เรียบร้อยไปดิ เรียบร้อยไปดิคุณตำรวจอะไรครับ อะไรอ๋อวิ่งมาวิ่งวิ่งโอ้ยโอ้ยยิงวิไซ ยิงวิทรงวิไซทำไมครับ ยิงวิทรงวิไซทำไม อุ้ยโอ้โห ใครวะยิง เกินไปเกินไป ยิงมาใหม่ดิ โอ้โห ไม่ไว้หน้ากันเลย ตำรวจอะไรวะไม่โคตรโหดเล่นวิไซเลยเหรอโอ้ย อือ เกินไปนะบางที อย่างนี้ต้องเจอท่าทุบ ทุบ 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 เป็นไงล่ะอยากโดนทุบอีกไหมล่ะโอ้โหโคตรมัน ได้อาละวาดในเกม จี ที เอ V อ๋อยิงยิงยิงท่าตบยุงอืม โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโปโปโป ไอ้เหี้ยโปยิงวิไซ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีปะเนี่ยไอ้เหี้ยยิงวิไซโคตรรัวเลยคนเมื่อกี้ดูมันยิงนะ ดูดูโอ้โอ้ โอ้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 ไอ้เหี้ยโปเฮ้ยผมจะตายแล้วโอ้ยกูจะตาย แม่งมันเล่นโป เที่ยวไหนวะมีโปยิงวิไซเนี่ย หนีลงน้ำไปเลย โอ้คนในโลกเกม จี ที เอ V ทำไมมันโหดจังวะเถื่อนเกิน เฮ้ยหลังจากที่หนีตำรวจแทบเป็นแทบตาย เฮ้ยผมก็กลับมาได้แล้ว ไหนๆก็โอ้โหหาแฟนหน่อยแล้วกัน คนแบบผมจะมีใครชอบไหมนะ <laughs> คนเขาจะชอบกูปะเนี่ย ดูหน้าตากูซะก่อน โอ้สวัสดีครับน้องสาว ว้าว ขอเบอร์ติดต่อหน่อยได้ไหมคะ โอ้สงสัยเขานอนหลับอ่ะ เฮ้ย เขานอนหลับแบบนี้ ไปละ ลักพาตัว <laughs> ลักพาตัว <laughs> โคตรเหี้ยเลย <laughs> ลักพาตัวอะไรกันเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวคนเขากลัวผมหมดแล้วอ่ะ นี่กูน่ากลัวอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ ออกจะน่ารักจะตาย เออผมก็ไม่เข้าใจเลย ทำไมคนเขามองผมที่หน้าตา เฮ้ยขับ ขับเรือได้ปะ ขับเจ็ตสกีได้ปะ ไม่ได้นะ เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ยขับได้ปะวะ เดินมา ขับไม่ได้อีกแล้ว โอ้โคตรเซ็ง โอ้ คนเขาเล่นน้ำกันนะ ขอเล่นด้วยหน่อยนะครับ เอา เอ้ยเดี๋ยว กูน่ากลัวอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ ออกจะน่ารักขนาดนี้ เฮ้ยคนนี้เขาไม่กลัวผม สวัสดีครับ ขอเล่นด้วยหน่อยนะ อึ๊บอ๋ออึ๊บชนหน่อย <laughs> โอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 เรือผีสิงเอาเอาเอา เอา เฮ้ย กลางวันแสกๆเรือผีสิงก็มี โอ้โหไม่เอานะกูน่ากลัวแล้วนะเนี่ย เฮ้ยเรือลอยได้ ทั้งที่ไม่มีคนขับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวคนเขากลัวอะไรกันเนี่ย อุ้ย โอ้โห โอ้ต้องเข้าใจนะผมก็เรามันน่ากลัวอะไรขนาดนั้น ไปไหนก็มีแต่คนรังเกียจ ฮะสังคมรังเกียจ ผมว่ามันน่ารักจะตายนะ <laughs> แต่ทำไมคนอื่นเขากลัวผมอะ ไปหาคนนี้ก็ได้ เฮ้ยไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนเราเลยเหรอ เฮ้ย กูน่ากลัวอะไรขนาดนั้น <laughs> โมโหแล้วนะเฮ้ย กลัวใช่ไหมกลัวใช่ไหมกลัวใช่ไหม กลัวใช่ไหม กลัวนักกลัวนักกลัวนักก็ นี่ทุบหมดเลยกลัวนัก ทุบ ทุบทุบ กลัวเหรอกลัวเหรอกลัวเหรอหึกลัวเราใช่ไหม กลัวเราจะไหม <laughs> คุยด้วยดีๆไม่ชอบ หืเราน่ากลัวตรงไหนถามดิถามดิ <laughs> อืมกลัวกลัว กลัวดีนัก ทุบซะเลย <laughs> ธรรมดาผมน่ารักจะตายงั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายผมจุ๊บๆไปละ